เอดส์อย่างนั้นเหรอ
นั่นมันคงใช่แต่ว่ามีเด็กบางคนติดเอดส์มา2-3 ปีแล้วตอนให้เลือดแล้วก็คนที่บริจาคเลือดมีเชื้อเอดส์แต่ว่าเขาไม่รู้ตัว
น่ากลัวจังเลย
อือฮึใช่น่ากลัวแต่เดี๋ยวนี้เขาตรวจเลือดก่อนที่จะให้กับคนอื่นทุกครั้งจ้ะดังนั้นมันคงไม่เกิดเหตุนี้ขึ้นอีกต่อไปแล้ว
เด็กๆจะได้ไม่ติดเอดส์อีกต่อไปใช่ไหมล่ะคะ
ไม่จ้ะรวมไปถึงเด็กแรกเกิดที่แม่ป่วยด้วยเอดส์นะ บางทีแกป่วยตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยล่ะ
น่าเศร้าจังเลยค่ะ
ใช่จ้ะน่าเศร้า แม่ทุกคนที่หวังดีต้องตรวจร่างกายก่อนที่จะมีบุตร ระยะนี้ข่าวที่ปรากฏแทบไม่มีเด็กติดเอดส์จากแม่เลย อย่ากังวลเลยนะจ๊ะว่าจะติดเอดส์ แต่ทุกคนนี่ต้องรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุด
ตกลงค่ะ
เมื่อไหร่จะทานซุปล่ะจ๊ะ
อ๋อ หนูลืมไปแล้วล่ะค่ะแม่
แม่อุ่นให้ไหมจ๊ะฮะ
ไม่ต้องหรอกค่ะขอบคุณค่ะ หนูคิดว่าพอแล้วแค่เนี้ย
ตกลงใส่ตู้เย็นไว้ก่อนกินเมื่อไหร่แล้วค่อยอุ่นกันแล้วกันนะ
ตกลงค่ะ คุณได้ยินเสียงอะไรไหมไหม เหมือนเสียงเด็กที่กำลังสนุกแล้วก็ปลอดจากเอดส์เลยละไหม
ดีที่ได้ยินเช่นนั้นน่ะแต่เรายังต้องระวังเอาไว้เป็นดีนะ
เช่นอะไรล่ะ
เฝ้าดูไง หากเลือดเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เด็กติดเชื้อเอดส์ ต้องไม่ให้แตะต้องกับใครๆ หากได้รับบาดเจ็บมีแผลเลือดออกผู้ใหญ่ต้องดูอย่างใกล้ชิด มันก็เหมือนกับเข็มฉีดยานั่นแหละต้องไม่แตะต้องเขาหากมีใครล้มคว่ำบนพื้นปล่อยไว้อย่างนั้นรีบไปเรียกผู้ใหญ่มาช่วยง่ายดีไหมล่ะ เข้าใจมา
ถ้าหนูระวังตัวหนูจะไม่มีวันติดเอดส์เลยใช่ไหม
มองไปข้างล่างสิ ถ้าทุกคนรู้จักกับเอดส์รู้จักระวังตัว สักวันหนึ่งจะไม่มีใครเป็นเอดส์เลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะไมค์ที่ทำให้หนูรู้จักโรคเอดส์ล่ะ
ดีใจที่ได้ยินเช่นนั้นจ้ะพรุ่งนี้คงจะดีกว่านี้นะจ๊ะลูกของแม่
หนูก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ ตอนที่แม่ทำงานที่โรงพยาบาลแม่เคยถูกเลือดแล้วก็เข็มฉีดยาบ้างหรือเปล่าล่ะคะ
แม่ก็สวมถุงมือพิเศษไม่ได้ถูกเลือด เรารักษาความสะอาดมากแล้วแม่ก็ถูกเข็มแล้วก็ใช้มันเป็นประจำด้วยจ้ะ
เข็มสกปรกหรือเปล่า
ไม่เลยจ้ะ หมอจะใช้เข็มฉีดยาที่ใหม่สะอาดใช้หนเดียวแล้วก็ทิ้งไปเลยจะไม่เก็บไว้ใช้ต่อไป
ดีมากเลยค่ะ หนูอยากจะให้แม่ระวังตัวด้วยเพื่อไม่ให้ติดเอดส์
น่ารักมากเลยจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะแม่ระวัง แต่เราก็ต้องดูแลท่ามกลางคนที่อาจจะเป็นเอดส์ไม่ต้องกลัวว่าจะป่วยนะจ๊ะ แม่ถูกตัวเขาปลอบเขาบางทีเขาเหล่านั้นต้องการการปลอบใจเท่าๆกับต้องการยาแล้วก็หมอทีเดียวเหมือนกันล่ะลูกของแม่รู้เรื่องรายละเอียดต่างๆแล้วนะ
แม่คิดว่าคนไข้ในโรงพยาบาลเคยขอยืมเงินคุณเฟอร์หรือเปล่าล่ะคะแม่ หนูอยากจะขอยืมไปให้คนเหล่านั้นจังเลย
อ๋อน่ารักมากเทรซี่แม่จะลองถามดูในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะจ๊ะ ถ้าหากว่าทุกคนน่ะรู้สึกอย่างนี้กันหมดแล้วก็โลกคงจะสดใสมากกว่านี้ ทำไมไม่เข้านอนละจ๊ะลูกของแม่เข้านอนได้แล้วละจ้ะพรุ่งนี้จะได้ทำในสิ่งที่ดีๆที่เราชื่นชมรู้ไหมจ๊ะเข้านอนได้แล้วจ้ะ
หนูบอกแล้วไงคะ หนูมีเพื่อนที่ดีค่ะแม่
ใช่แล้ว ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะลูกแม่ เข้านอนได้ไปเลย
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
อืม
สวัสดีเทรซี่พรุ่งนี้เจอกันนะ
อืม <laughs>
<laughs>